มานะคะหนองบัวลำภูพบพิษณุโลก เจ้าบอลเจ้าเก่งค่ะ ในแต้มที่หนึ่งเป็นของหนองบัวลำภูนะคะ เจ้าเก่งเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะเป็นแต้มของหนองบัวลำภู สองต่อศูนย์ค่ะหนองบัวลำภูเสิร์ฟ เสิร์ฟดีค่ะพิษณุโลกยังเปิดได้อยู่กระโดดฟาดไปยังไม่ลงโต๊ะค่ะ เป็นแต้มของหนองบัวลำภูค่ะเจ้าเก่งเจ้าบอลค่ะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สามต่อศูนย์ค่ะหนองบัวลำภูจะได้เสิร์ฟต่อ เจ้าเก่ง ลูกนี้เสิร์ฟออกไปค่ะ มาดูลูกเสิร์ฟ ที่สองของเจ้าเก่ง ลูกนี้ลงค่ะพิษณุโลกยังเปิดได้อยู่กระโดดฟาดลงไปลูกนี้เป็นแต้มของพิษณุโลกค่ะ ลูกนี้ฟาดดีค่ะโดยเจ้าปลายค่ะ แต้มแรกมาแล้วนะคะของพิษณุโลก ความมันมาแล้วนะคะความมัน เปลี่ยนเสิร์ฟ พิษณุโลกจะได้เสิร์ฟค่ะ หนึ่งต่อสาม ลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะเจ้าบอลเปิดได้อยู่เก่งกระโดดฟาดลูกนี้ออกไปค่ะ เป็นแต้มของพิษณุโลกนะคะ อืม ลูกนี้เสิร์ฟได้ดีค่ะพิษณุโลก สองต่อสามค่ะพิษณุโลกจะได้เสิร์ฟต่อ โลกเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะบอลเปิดมาให้เก่งเก่งต้องแก้ไข ลงลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะคะเป็นแต้มของพิษณุโลก ไล่มาเป็นแต้มที่สามต่อสามแล้วนะคะตอนนี้ พิษณุโลกจะได้เสิร์ฟค่ะ สามเท่านะคะตอนนี้ พิษณุโลกเสิร์ฟลูกที่หนึ่งแก้ไขข้ามไป เจ้าเก่ง ลูกนี้ เปิดเสียนะคะนิดนึงแต่เจ้าเก่งยังเอากลับคืนมาได้ฟาดลงไปเป็นแต้มค่ะ เดี๋ยวจะส่งไมค์ต่อให้แอดปอมนะคะ
กลับมาแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ไปขี้โม้กับกัปตันนิดมานะคะ คะแนนใครนำเหรอ พี่เก่งนำ สามสี่ใช่ไหม แต่ตอนนี้สามต่อสี่นะคะพิษณุโลกเสิร์ฟนะคะ พิษณุโลกเสิร์ฟเขาข้ามไปง่ายพี่บอลจับหนึ่งชงสองไม่สวยพี่เก่งทำไมโดดใส่เลยนะคะโอ้โหแต่ว่า มันไกลนะตรงนี้ไกลมากนะคะเป็นแต้มของฝั่งทาง เอ่อ พิษณุโลกนะคะ ลุงเก่งเหรอหนูเชียร์ลุงเก่งเหรอ <laughs> แต้มตอนนี้สี่เท่ากันนะ พี่บอลจะเสิร์ฟนะคะหนองบัวลำพูนะคะ เสิร์ฟลูกแรกข้ามมาพิษณุโลกยังจับได้ชงเข้ามาสวยทำไรยืนปาดโอ้โหแต่ว่าลูกนี้มันไกลนะคะปาดลงปาดแบบ ไม่ไม่ถึงนะมันโดน ออกไปนะคะจะกะให้มันโดนปลายโต๊ะนะคะแต่มันไม่โดนนะคะ เป็นแต้มของฝั่งหนองบัวลำภูนะคะขึ้นนำไปห้าสี่ หนองบัวลำภูเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตอ้าว ลูกนี้ต้องแก้มาง่ายๆแล้วนะคะ ลูกนี้จับง่ายๆนะคะชงมาสวย โอ้โหชงไม่ถึงนะคะเอ้า ลูกนี้ ใส่โอ้โห ไอ้ไอ้คนถ่ายเนี่ยเก่ง เดี๋ยว วิถีอะมาหากล้องนี้นะ แต้มตอนนี้ห้าเท่ากันนะคะเมื่อกี้พี่เก่งเตะติดตะข่ายไปนะหนองบัวลำภูเสิร์ฟลูกนี้ พิษณุโลกจับหนึ่งชงสองสวยๆยืนเตะหลังเท้าพี่เก่งยังรับได้อยู่ชงเข้ามาพี่บอลโดดใส่โอ้โหเรียบร้อยนะลูกนี้ ชงเข้าก็เตะได้เหมือนกันนะคะ <laughs> แต้มตอนนี้หกต่อห้านะหนองบัวลำภูหกนะคะพิษณุโลกห้านะคะ หนองบัวเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดีหนองบัวพิษณุโลกยังเปิดได้ทำอะไรมาหัวข้ามไปก่อนมาเบาจับหนึ่งชงสองลูกนี้โดดใส่เลยเอ้าหนองบัวลำภู เตะมาแต่พิษณุโลกรับได้แก้ลงไหมเฮ้ย โอ้โหเกือบลงนะเมื่อกี้ เกิดความผิดพลาดนะแบบเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะคะสำหรับพิษณุโลกนะคะ เป็นแต้มของฝั่ง หนองบัวลำภูนะคะเปลี่ยนเสิร์ฟนะคะพิษณุโลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ ห้าต่อเจ็ดนะคะ กินไหม มากินไหม มากินสายใหม่ไหม อืมลูกนี้พิษณุโลกเสิร์ฟ เสียไปเองนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองนะคะของฝั่งพิษณุโลกนะคะเสิร์ฟเสาข้ามไปนะคะ จับหนึ่งสองสวยๆลูกนี้เตะ โอ้ยยังรับได้อยู่นะคะ นี่นะยังรับได้อยู่นะแอดต้องถือกล้องนะ แต่ว่าแก้เสียไปนะคะ แต่ตอนนี้ห้าต่อแปดนะคะ สูสีสูสีอยู่นะ พิษณุโลกสู้ไม่ถอยนะคะพิษณุโลกเสิร์ฟดีนะคะ ชงมาสวยๆตรงนี้ยืนเตะไป ยังได้อยู่ ลูกนี้ต้องแก้ไปก่อนโอ้โห ลูกนี้ถ้าชงแก้เองจะง่ายกว่านะคะถ้าชงให้เพื่อนจะแก้ค่อนข้างยากนะคะ แต้มตอนนี้เก้าต่อห้านะคะเอ้ยห้าต่อเก้านะคะ อ่ะ เอาไปซะละ เดี๋ยวต้องขยับให้เขาก่อนนะคะ ลูกนี้มันไกลมากเลย เตดีนะคะสำหรับหนองบัวนะคะ แต้มตอนนี้สิบห้าค่ะ เสิร์ฟลูกแรกออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะ ต้องหลบมุมเสาให้เขานะคะ
ทำงานหมดเลย
พี่เก่งเตะและแม่นมาก <laughs> แม่นจริงค่ะ
ทำอะไร
แต้มตอนนี้เป็นเสิร์ฟแล้วค่ะเป็นพี่เก่งเสิร์ฟค่ะ สิบต่อหกนะคะ เก่งเสิร์ฟมาลอกรับได้ชงได้สวย โอ้โห ลูกนี้ชงเข้าหัวไปนะคะ มันชงเข้าหัวเกินไปนะคะ
ใช่
มาแล้วเหรอคุณลำไยโอ้ยคุณลำไยอะไรคะ คุณปอมแปมนี่แหละค่ะ อ้าว จริงๆพิษณุโลกไม่น่าทำเอาเลยนะคะเพราะว่า แต้มค่อนข้างจะห่างนะคะทุกคนหกต่อสิบเอ็ดนะแต่ก็แล้วแต่นะคะอาจจะเป็นการแก้เกมอาจจะพลิกกลับมาชนะได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่าสำหรับกีฬาเทคบอลนะคะขอเวลานอกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะถ้าขอไปแล้วนะคะไม่สามารถขอซ้ำอีกได้นะคะ ขอได้แค่ทีมละหนึ่งครั้งนะคะ ทีมพยาบาลเข้ามาค่ะไม่แน่ใจว่า อ๋อน่าจะพี่บอลน่าจะมีอาการบาดเจ็บที่เข่านะคะ ทีมแพทย์ต้องเข้ามาทำการฉีดสเปรย์นะคะให้นะคะ
แล้วก็มันเชียงใหม่กับสตูลก็
เชียงใหม่กับสตูลก็มันนะคะทุกคนสนามโน้นนะคะ นี่นะคะในระหว่างพักนะคะระหว่างรอนะคะแก้เกมเนาะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมพี่ นี่นะ สตูลนะคะมาในเสื้อสีแดงนะคะกางเกงดำนะคะ แล้วก็ฝั่ง เชียงใหม่ค่ะมาในเสื้อสีออกส้มๆนิดนึงนะคะทุกคนส้มๆแดงๆค่ะ จืดมันจะจืดกว่าของฝั่งสตูลนะสตูลจะเป็นแดงแดงสดนะคะ ไม่รู้แต้มเท่าไหร่แต่ว่าเสียงดังกันนะคะน่าจะสูสีกันนะ หมดเวลานอกนะคะ หมดเวลานอกแต่ว่าฝั่ง ทาง เอ่อ ทางขอนแก่นนะคะไปฝั่งหนองบัวลำภูนะคะยังขอเวลาทำการบาดเจ็บอยู่นะคะก็เลย จริงๆจึงบอกเสียดายเสียดายทำเอานะคะถ้าฝั่งทางนู้นจะขอไปแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาผ้าไปถูพื้นหน่อย
เดี๋ยวแวะดูฝั่งนู้นสักแป๊บหนึ่งค่ะตอนนี้พี่บอลกำลังทำการ รักษาเข่าอยู่ <laughs> ก็จะเจ็บเข่าเยอะอยู่นะ เพราะว่าบอลกับตะกร้อมันก็ต่างกันเนาะทุกคนบอลมันจะหนักกว่าตะกร้อนะคะ ลูกจะค่อนข้างหนักกว่านะคะ โอ้สตูลเสิร์ฟดีฮะเชียงใหม่เปิดได้ชงมาสวยๆ อืมลูกนี้เชียงใหม่เตะเสียไปนะ
เหนือตัวเหนือใส่กัน
ไม่รู้นะว่า แต้มเท่าไหร่นะฝั่งโน้นดูมันนะคะ
สตูลหน่วยสตูลไต่ใส่เป็น ไต่ไม่ไต่ยกขึ้นนะ
มาดูการแข่งขันกันต่อนะคะแต้มตอนนี้ สิบเอ็ดต่อหก นะคะหนองบัวลำภู สิบเอ็ด นะคะ พิษณุโลก หก ค่ะ อ้าวการขอเวลานอกของหนองบัวลำภูเอ้ย ของพิษณุโลกนะอาจจะเป็นผลก็ได้นะคะใครจะไปรู้นะคะ แต้มตอนนี้ สิบเอ็ดหก ค่ะพี่เก่งเสิร์ฟลูกที่สองค่ะ ยังเปิดได้ชงเข้ามาตรงนี้ต้องหัวข้ามไปก่อนเปิดหนึ่งชงสองสวยๆโอ้โหลูกนี้เตะไม่ได้รับเลยนะคะ ในเซตที่หนึ่งนะคะทีมจังหวัด หนองบัวลำภูนะคะเอาชนะทีมจังหวัดพิษณุโลกไปได้นะคะ สิบด้วยคะแนนสิบสองต่อหกนะคะ
ปล่อยตัวอาจารย์มันปล่อยตัวติดตัวตำรวจวันนี้เมียทิม
พักหนึ่งนาทีนะคะ ฝั่งโน้นก็พักพักไม่รู้พักเขา
เมียลูกสาว
พักหรือว่า
ลูกพอทำนะ
ทำเอานะคะ
มันทิมมาเรียนหนังสือน่ะ ปล่อยโตขับเลยมันกินมันเล่นสามเหลี่ยมมันขึ้นเต็มรอบอยู่ ก็หายจากวงการไปเลย ไปสอบจูกับพ่อย่อมไป อ่านหนังสือเนี่ยดี มันยิ่งทหารพรานสบายมีอ่านเข้าวีก็อ่านดี หายไปอยู่ไหนห้องน้องกูว่า
เนี่ยเป็นผู้เล่นจาก จังหวัดพิษณุโลกนะคะ
วันนี้อ่ะ คนเก่งก็อย่างเงี้ย ทำไปเข้าทุกวันเลย ไม่ได้เข้าเวรเข้าอะไรกับเขา ก็มีสนามตะกร้ออยู่ในค่ายมีสนามตะกร้ออยู่เลย เด็กก็อยู่
หมดเวลา time break นะคะ
มีดูเมื่อวานจันทบุรีสนามจอสนามแตก อยู่น้องอยู่น้องบัว ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าลูกศิษย์เราไอ้ก้าไปเล่นตัวนึงไอ้ทิวาตัวนึง พวกบอลพวกไอ้กระเบนพวกอะไรพวกไอ้
กำลังจะเริ่มทำการแข่งขันในเซตที่สองนะคะในเซตที่สองนะคะพิษณุโลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนนะคะ เริ่มทำการแข่งขันค่ะศูนย์ศูนย์ ลูกแรกพิษณุโลกเสิร์ฟออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะ เสิร์ฟมาอย่างนี้พี่เก่งจับหนึ่งชงสองสวยๆพี่บอลโดดใส่โอ้โห ลูกนี้เตะฉีกไปนะคะ เป็นแต้มของฝั่ง จังหวัดพิษณุโลกนะคะขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ค่ะ พิษณุโลกเสิร์ฟมาสวยยังจับได้ชงมา ลูกนี้ชงสวยอยู่นะคะคนแต่ว่าเตะไม่ลงนะคะเป็นแต้มของพิษณุโลกนะคะ แต้มตอนนี้ศูนย์ สองศูนย์นะคะพิษณุโลกขึ้นนำนะคะ อื้อหือลูกนี้ บอลมะขามน่าจะยืนสับเตะไปเฉยๆนะคะแต่ว่า ยังอาจจะยังจับจังหวะกดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเตะเปิดเลยค่ะลูกเมื่อกี้ เป็นแต้มของฝั่งพิษณุโลกนะคะขึ้นนำไป สามศูนย์ ค่ะ พิษณุโลกจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟลูกนี้ออกไปเยอะเลยนะคะ กลับแล้วเหรอ รอแข่งเหรอ อ๋อ ใช่คุณวีวีบาย อ๋อไม่ต้องรอเวลาใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะเอ็ดบอลนะคะเป็น New Second Service นะคะ จับหนึ่งชงสองสวยๆ ใส่โอ้โหเรียบร้อยนะคะแต้มนี้ เป็นแต้มของหนองบัวลำพูนะคะ Check of Service นะคะ แต้มตอนนี้ที่หนึ่งต่อสามนะคะพรุ่งนี้ป๋อมแปมไหวไหมครับ <laughs> เด็ก พรุ่งนี้สู้สุดใจนะคะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ เพราะว่าตอนซ้อมอยู่นะคะไม่เคยสู้พี่หยกได้ไม่เคยได้แต้มเกินสามแต้มเลยนะคะสำหรับประเภทเดี่ยวเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะแอดก็จะพยายามเล่นเต็มที่นะคะแต่ก็ต้อง save แรงไว้ในประเภทคู่หญิงด้วยนะคะ ผมว่าอีกไม่นานรายการในประเทศน่าจะมีแต่ตัวตึงๆใช่ค่ะในประเทศน่ากลัวนะคะต่อไปนะคะ เสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟดี ชงเข้ามาแก้ได้ไหม แก้มาเบาโอ้โหแต่ว่าเบาไปนะคะมันไม่ถึงโต๊ะนะคะเป็นแต้มของฝั่งหนองบัวลำพูนะคะแต้มตอนนี้สองต่อสามนะค่อยๆไล่มา ปีที่สองนะคะพัฒนาขึ้นจากปีที่แล้วเยอะมากนะคะปีต่อไปยิ่งจะพัฒนากว่านี้นะคะทุกคน สำหรับกีฬาเทคบอลนะคะ สวยลูกนี้ต้องแก้มาก่อน จับหนึ่งชงสองสวยๆเตะวงหน้าไปโอ้โห เรียบร้อยแล้วสำหรับหนองบัวลำพูนะ ตามแล้วนะคะที่สามเท่ากันนะคะ พิษณุโลกยังเปิดอยู่ อื้อหือลูกนี้ ชงช็อตนะคะรู้จักไหมคะชงช็อตนะคะช็อตของแท้นะคะ น้องบอลกับน้องเก่งเป็นพี่น้องกันเหรอคะไม่น่าใช่อะทุกคนเป็นเพื่อนกันนะคะเดี๋ยวน่าจะอยู่ค่าย ค่ายฝึกซ้อมด้วยกันนะคะชื่อค่ายบะขามนะคะ ไม่ใช่พี่น้องกันนะคะแต่ว่าแข่งด้วยกันตลอดนะคะเป็นคู่ซีนะคะ อืมลูกนี้เสิร์ฟเอ็ดบอลไปนะคะแต้มตัวนี้สี่สามนะคะ หนองบัวลำพูพลิกกลับขึ้นมานำค่ะ เสิร์ฟลูกนี้โดนเน็ตนะ เพื่อนเรียนที่เดียวกันใช่ค่ะสำหรับเก่งบอลนะคะเรียนที่เดียวกันนะคะอยู่ด้วยกันนะคะแข่งด้วยกันเลยนะคะ เขาเลยชอบถามว่าเก่งบอลมาไหมนะคะเป็นวลีเด็ดนะคะ บอลมาเก่งก็ต้องมานะคะปกตินะคะเขาเลยชอบถามว่าเก่งบอลมาไหมนะคะ ตอนนี้เป็นเสิร์ฟนะคะพิษณุโลกเสิร์ฟนะคะแต้มตอนนี้สี่เท่าค่ะ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตไปนะคะ หน้าเหมือนกันหุ่นคล้ายกันบอกพี่น้องก็มีคนเชื่อแน่ค่ะจริงเหรอคะแอดว่าหน้าไม่ค่อยเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าหุ่นหุ่นเหินก็เอออาจจะเชิงคล้ายๆกันนะอ่ะเขาอาจจะอยู่ด้วยกันเยอะนะคะก็เลยคล้ายๆกันนะคะ พิษโลกเสิร์ฟมาเบาๆ โอ้ลูกนี้เปิดให้เล่นเองนะเตะไปเลยนะคะลูกนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของคนที่ลากเล่นเดี่ยวนะคะสามารถชงกินเองได้นะง่ายๆนะคะ โค้ชหนองบัวสวยมากครับอ้าว <laughs> คือเห็นเนาะอยู่ตรงลบมุมสองกันยังแนมเห็นเนาะเงืดเงืดเงืด แต้มตอนนี้สี่ห้านะคะ เสิร์ฟลูกนี้ออกไปนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองค่ะเสิร์ฟข้ามไม่ง่ายนะคะ พี่บอลจะเปิดให้พี่เก่งนะคะ แต่ว่าลูกนี้เสิร์ฟเสียเองนะคะเป็น double fault นะคะ เป็นแต้มของฝั่งหนองบัวลำภูนะคะ ดันกีฬาเข้าชนิดนี้เข้าโอลิมปิกเลยไหมครับอุ้ยแอดอยากให้เข้ามากเลยอยากให้มีแข่งขันในประเทศเยอะๆนะคะเปิดโอกาสให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะได้ฝึกเล่นกีฬาเทคบอลนะอยากให้เผยแพร่ในประเทศเร็วๆนะคะแล้วก็อยากให้เข้าโอลิมปิกนะคะ ก่อนจะเข้าโอลิมปิกนะทุกคนต้องขอเข้าเอเชียนเกมก่อนนะคะ ถ้าเข้าเอเชียนเกมได้เราก็ยังมีลุ้นเข้าโอลิมปิกนะคะ ลูกนี้ต้องแก้มาก่อน โอ้โหลูกนี้ เกิดความเข้าใจผิดกันนะคะสำหรับฝั่งพิษณุโลกนะคะ อีกคนนึงจะวิ่งมาโดดเตะนะคะแต่ว่าเพื่อนอีกคนเข้าใจว่าจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะ งงกันเองค่ะเป็นแต้มของฝั่งทางหนองบัวลำภูนะคะแต้มตอนนี้สี่ต่อเจ็ดค่ะ เว้าหลายมันเจ็บคอ อันนี้เซตสามเหรอ
ไม่เซตสอง
เซต
อุ้ยเสิร์ฟดีสิบเท่าเมื่อกี้ทัน
เหรอ
แล้วน้องมาเสิร์ฟดีสองลูกสุดท้ายเลย
เหรอ เห็นแบบเสียงดังกันอยู่ เปิดหนึ่งชงเองหยอดเบาๆ หยอดกินง่ายๆนะสำหรับเก่งบ้านมะเขือนะเอ้ยบ้านมะขามนะคะ แต้มตอนนี้เป็นเสิร์ฟแล้วนะคะเป็นฝั่งหนองบัวลำภูเสิร์ฟนะคะ หนองบัวลำภูขึ้นนำไปแปดต่อสี่นะคะ บอลเก่งชอบชอบชอบก็ต้องกดไลค์กดแชร์เยอะนะคะให้คนเข้ามาดูด้วยกันเยอะค่ะแอดก็เตะได้นะครับตัวใหญ่อืมอันนี้บูลลี่แอดหรือเปล่าคะทุกคน แอดตัวใหญ่ไม่ใช่แอดจะเตะแรงนะคะ โอ้โหพอไม่ได้ถ่ายเตะหนักมากนะสำหรับพิษณุโลกลูกนี้ไม่มีจังหวะให้วิ่งเก็บเลยนะคะ แต้มตอนนี้อยู่ที่ แปดต่อห้านะคะ หนองบัวลำภูยังนำอยู่ อ้าวลูกนี้กรรมการให้เป็น point เลยนะคะ ของฝั่งหนองบัวลำภูนะคะ เสิร์ฟ ลูกนี้ออกไปเองนะคะ โอ้ลูกนี้เต็มโต๊ะนะคะทุกคนแอดไปดูย้อนก็ยังเต็มโต๊ะอยู่นะคะ นี่นะ โอ้ยช้าจังเขาจะเล่นแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวให้ดูใหม่นะ ลูกนี้เสิร์ฟข้ามไปพิษณุโลกจับหนึ่งสอง ต้องเอากล้องหลบนะคะลูกนี้ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูนะลูกเมื่อกี้นะคะ นี่นะมันเต็มโต๊ะอยู่นะคะ แต้มตอนนี้สิบต่อห้านะคะ ฝั่งหนองบัวลำภูนำไปนะคะ เฮ้ย กดผิดเกือบสิ้นสุดไลฟ์ โอ้เมื่อกี้มีเมื่อกี้มีลูกหยอดแบบ ลูกหยอดแบบว่า ซันแบ็กด้วยนะคะของฝั่งสตูลนะคะหยอดแบบหยอดมาเลนะคะ แต่ว่าเอ็ดบอลนะเมื่อกี้ไม่ได้แต้ม แต้มตอนนี้ได้ตามไปแล้วนะคะสำหรับพิษณุโลกนะคะหกต่อสิบนะคะ มีโอกาสเสิร์ฟสี่แต้มนะคะจะเสิร์ฟรับได้หรือเปล่านะคะ เสิร์ฟลูกที่หนึ่งนะของพิษณุโลกข้ามมา เก่งเปิดหนึ่งสอง โอ้โห ลูกนี้เตะได้ยังไงคะสำหรับเก่งมะขาม หมายถึงแข็งแรงครับเมื่อกี้เตะทีหลายลูกอ๋อขอบคุณมากค่ะนึกว่านึกว่าบูลลี่ว่าแอปตัวอ้วนนะ เมื่อกี้บ้านมะขามเตะยังไงเตะยากนะลูกเมื่อกี้มันเข้าหัวนะ เป็น set point แล้วนะแต่ตอนนี้หกต่อสิบเอ็ดนะคะ เสิร์ฟลูกที่สองข้ามมาค่ะ จับหนึ่งชงสองสวยๆ ยืนหยอดเบาๆเฮ้ยยังรับได้อยู่นะคะสำหรับพิษณุโลก แก้เข่ามา เปิดหนึ่ง ชงสองโอ้โห ล้นนะคะลูกนี้ เป็นแต้มของฝั่ง ทางพิษณุโลกนะคะ ฝรั่งเขาไม่มาเล่นเอเชียนเกมเข้าโอลิมปิกได้เลย <laughs> คือจะเข้าโอลิมปิกได้ถ้าจำไม่ผิดมันต้องเข้าในระดับภูมิภาคทั้งหมดก่อนนะทุกคนต้อง สำหรับยุโรปเขาเหมือนเข้าเข้ายุโรปเกมแล้วนะคะแต่ของเรายังไม่มีเอเชียนเกมค่ะไม่แน่ใจว่ายุโรปเกมของเขานี่คือ เข้าซีเกมหรือเข้าเอเชียนเกมบ้านเรานะคะแต่ของเขาเข้าไปแล้วนะสำหรับยุโรปนะแต่ของเรายังไม่เข้าเอเชียนเกมนะคะ โอ้ย จับหนึ่งชงสองสวยๆโดดใส่เรียบร้อยนะโอ้โหเอ็ดบอลนะตรงนี้กรรมการให้เป็นลูกเอ็ดบอลนะคะ จริงๆถ้าอันนี้ยังทันอยู่นะถ้ามีเกมเสิร์ฟหน่อยนะคะแต้มตอนนี้เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะคะไม่ห่างนะคะไม่ห่าง สามารถทันไล่กันทันนะคะอยู่ที่เกมเสิร์ฟนะคะ ถ้าเทียบความยากง่ายกับตะกร้อประมาณไหนครับ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแอดบอกนะคะ อืมลูกนี้ เตะไม่ลงนะคะ ยากง่ายกันคนละแบบนะคะของ เอ่อตอนนี้ใครที่เป็นนักตะกร้อแล้วมาเล่นเทคบอลนะคะจะค่อนข้างมีทักษะในระดับหนึ่งนะคะแต่มันไม่เหมือนกันกับตะกร้อนะทุกคนตะกร้อคือจับขวาชงขวาได้ใช่ไหมคะแต่กีฬาเทคบอลนะคะต้องจำให้ได้นะคะว่าจะใช้ทักษะไหนนะคะจะมีความยากกับจังหวะที่เตะลงโต๊ะนะคะตะกร้อนะคะสำหรับตัวทำเนาะจะเตะเปิดนะคะ โอ้โหสำหรับตัวทำนะคะเวลาเตะตะกร้อต้องเตะเปิดนะคะไม่งั้นจะติดบล็อกหรือติดเน็ตนะคะแต่สำหรับกีฬาเทคบอลนะคะถ้าไม่เตะกดเนี่ยจะไม่ลงเลยนะคะคนต้องเตะหักลงนะคะ เอ้าตอนนี้สูสีค่ะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะคะ แต้มตอนนี้สิบเอ็ดต่อเก้านะคะ เก่งประคามที่เสิร์ฟนะคะจะปิดเกมได้ไหมหรือจะ ยังไงเอ้าดูเสิร์ฟดีนะคะพิษณุโลกเปิดได้ชงมาสวยๆปาดเบาๆยังรับได้อยู่ชงมาสวยๆลูกนี้ ปิดเกมไปสวยๆเอาได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยนะคะ ปิดเกมสวยๆไปนะคะสำหรับหนองบัวลำภูนะคะ เรียบร้อยนะคะหนองบัวลำภูนะคะเอาชนะ ฝั่งพิษณุโลกนะคะด้วยคะแนน สิบสองต่อเก้า นะคะในเซตที่สองนะคะสรุปผลการแข่งขันนะคะหนองบัวลำภูนะคะเอาชนะพิษณุโลกไปได้ สองต่อศูนย์ เซตนะคะ ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมค่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะสำหรับหนองบัวลำภู